สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 เวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโคกสะพานขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ มีช้างตัวใหญ่สองเชือกนะครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ โดดเด่นเป็นสง่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ข้างในวัดกันนะครับ วันนี้เหมือนเขามีงานบุญนะครับ ผมเห็น รถจอดค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคนะครับผม วัดโคกสะพานขาวเนี่ยอยู่อำเภอ อรัญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงด้านหน้าที่เป็นอุโบสถก็มี ช้างตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับ มีทั้งช้างทั้งม้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ได้อ่านมานะครับ อ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาเที่ยวเฉยๆนะครับ อากาศตอนกลางวันร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆ ท่านนี้เป็นม้านะครับ ม้าตัวเบ้อเร่อเลย ม้าตัวใหญ่มากนะครับ ตอนนี้จะเป็น กุฏิหลวงปู่คำสอนนะครับ ม้าตัวใหญ่มากนะครับ ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไป ดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็จะมี ท้าวพญายมราชนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ
แข้งคนมันมา
ฝั่งนี้เป็นม้านะครับ ตัวเบ้อเร่อนะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนนะ ร้อนมาก นี่ช้างค่อนข้างจะสวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม ร้อนมากนะครับ โอเคนะครับผมครับ สวัสดีครับ